สวัสดีครับพบกับผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับสำหรับวันนี้เจอกันศูนย์การเรียนรู้กลางแจ้งนะครับ ก็ ภาคเหนืออากาศหนาวแล้วนะครับวันนี้ก็ถือโอกาส นำขลุ่ย มาทำคลิปเปรียบเทียบนะครับเรื่องของมาตรฐานเสียงนะครับระหว่างคีย์ วันนี้ เอาขลุ่ยมหากาฬนะครับ PVC 22 มิลสีดำยาว 44 เซนนะครับเสียงสากลคีย์ A กับคีย์ C มาเปรียบเทียบให้ทุกท่านได้รับชมนะครับในเรื่องของมาตรฐานเสียงระหว่างคีย์ ก็คือระหว่างคีย์ A กับคีย์ C เนี่ยนะครับ ตัวโน้ตที่มันอยู่ในขลุ่ยในแต่ละเราเนี่ยที่มันเป็นเสียงเดียวกันเช่นเสียงสากล A เนี่ยโดของคีย์ A เนี่ยนะครับ ให้เสียงสากลเป็นเสียง A แล้วลาของคีย์ C เนี่ยให้เสียงสากลเป็นเสียง A เหมือนกันเนี่ยเสียงมันตรงกันไหมครับก็วันนี้จะนำมารีวิวให้ทุกท่านได้พอรับชมกันนะครับ ก่อนอื่นต้องขอออกตัวก่อนว่าขลุ่ยมหากาฬเนี่ยเป็นขลุ่ยฝึกหัดราคาประหยัดก็คือราคาเริ่มต้นนะครับจาก1ขลุ่ยบรรเลงเลยนะครับเรื่องมาตรฐานเสียงของเราอาจจะ ไม่ได้ดีมากถึงมากที่สุดนะครับแต่ว่าด้วยการใช้งานแล้วก็คุณภาพเนี่ย คุ้มค่าเกินราคาแน่นอนนะครับผมใช้คำว่าเกินราคาแน่นอนซึ่งมันเป็นขลุ่ยราคาหลักร้อยนะครับรวมค่าส่งด้วยซ้ำไม่ใช่100 บาทนะ300นะครับ ให้มาตรฐานเสียงประมาณนี้อ่ะมารับชมกันเลยเริ่มจากคีย์ A นะฮะคีย์ A ผมก็จะเป่าเป็น สเกลบันไดเสียงหลักนะครับ Major Scale อันนี้คือเสียงคีย์ A และทีนี้ การเปรียบเทียบเนี่ยก็คือจะเปรียบเทียบประมาณอย่างนี้ นะครับอย่าง ยกตัวอย่างง่ายๆคีย์ A นะในตำแหน่งโด คีย์ C นะครับในตำแหน่งลา ประมาณอย่างเงี้ยว่ามันจะเล่นเข้ากันได้ไหมนะครับทีนี้ตัวการเปรียบเทียบของคีย์ A คีย์ C นะครับเราจะต้อง <laughs> เล่นในบันไดเสียงโครมาติกก็คือ chromatic scale เนี่ยครับ ซึ่งมันไม่ได้เรียงโดเรมีฟาซอนละเราก็จะเริ่มจาก ตำแหน่งลาก็คือเป็นเสียง A เนี่ย แต่เราต้องไปฝึกในเรื่องของการ ไล่บันไดเสียงนะครับเป็นแบบ chromatic scale ในขลุ่ยคีย์ C นะครับก็จะได้ประมาณนี้ฮะ นะครับ แล้วเรานี้เป็นคีย์ A ฟังด้วยหูก็จะประมาณนี้ 95% ขึ้นไปนะครับ ในเรื่องของความตรงนะครับ ทั้งตรงในเรื่องของคีย์เสียง แล้วก็ตรงในระหว่างเราระหว่างคีย์นะครับ ทีนี้ขอยกตัวอย่างนิดหน่อยนะครับ ครับ เดี๋ยวขอยกตัวอย่างนิดนึงอย่างล่องแม่ปิงนะครับ ก็ตัวนี้เป็นปกติก็คือคีย์ A เราเริ่มจากซอนซอนเลยนะครับ เอาแค่นี้ก่อนประมาณนี้ อย่างตัวนี้เป็นคีย์ C เราจะเป่าแบบเมื่อกี้เสียงเดียวกันนะครับ แน่นอนมันไม่ได้เริ่มซอนละ เพราะว่า มันเปลี่ยนไปนะครับ ตัวโน้ตมันเปลี่ยนไปเราก็มาไล่เรามาไล่ตัวนี้โดเรมีฟาซอน ซอนมันเริ่มตรงมีนะครับ เมื่อกี้ ซอนก็ซอนเลยนะครับ แต่คีย์ C มันเริ่มตรงมี แต่มันให้เสียงเดียวกัน ลองดูนะ มันเป็นเสียงเดียวกัน แต่เราจะเริ่มตรงมี แล้วทีนี้มันจะมีของครึ่งเสียงเนี่ยบันไดโครมาติกมายุ่งละ เนี่ยครับ มันจะสามารถเล่นด้วยกันได้ เอาขลุ่ยสองเรานี่มาเล่นร่วมกันได้ ก็สามารถไปด้วยกันได้ อันนี้ก็คือ เช็คมาตรฐานให้ทุกท่านได้รับชมกันในเล็กๆน้อยๆนะครับ จากขลุ่ยฝึกหัดราคาประหยัด ขลุ่ยมหากาฬคีย์ A คีย์ C จากผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงนะครับ ท่านใดสนใจก็สามารถสอบถามเข้ามาได้นะครับ สามารถสั่งซื้อเข้ามาทางช่องทางที่ผมลงไว้ให้ได้เลยนะครับ มีหลายคีย์นะครับ มีหลายคีย์ก็สอบถามมาได้นะครับสำหรับวันนี้ผมหนึ่งขลุ่ยบรรเลงต้องขอลาทุกท่านไปก่อน สวัสดีครับ